ไปลองมาให้แล้วกับเกมที่โฆษณาเนี่ยชอบเด้งมากวนใจเราตลอดเลยกับเกม Happy Diner Story นั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยผมการันตีเลยว่าตรงปกนะครับแล้วก็สนุกมากๆเลยนะทำให้คุณเนี่ยได้เป็นเจ้าของร้านอาหารบวกกับการเป็นพนักงานเสิร์ฟไปในตัว ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะมีแบบนี้ไหมแต่ผมว่ามันก็คงมีบ้างแหละนะครับ เราเนี่ยต้องทำภารกิจเพื่อที่จะผ่านในแต่ละด่านนะครับผมแล้วก็ได้เงินมาเพื่ออัปเกรดร้านของเรา เพื่อเป็นร้านอาหารอันดับหนึ่งให้ได้นั่นเองนะครับผมความสนุกของเกมนั้นเนี่ยอยู่ที่เรื่องของเวลานะครับผมที่จะมาคอยกดดันให้เราเนี่ยต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องโดยที่ไม่พลาดแม้แต่คลิกเดียวเลยนะครับต้องพาลูกค้าเนี่ยไปนั่งโต๊ะเรียกเชฟมาเสิร์ฟอาหาร ลูกค้าต้องการของทานเล่นอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปหามาให้นะครับผมต้องคอยเช็ดโต๊ะทำความสะอาด เพื่อที่จะได้รับลูกค้าคนใหม่ๆ แถมอาหารที่เราถือได้นั้น ก็จำกัดจำนวนชิ้นซะด้วยวุ่นวายสุดๆเลยล่ะครับทำให้เราเนี่ยต้องคิดเส้นทางการเดินในแต่ละครั้ง การเลือกของที่จะหยิบให้รวดเร็ว แม่นยำ เพื่อจะผ่านด่านนั้นๆไปได้ เพราะการพลาดเพียงหนึ่งครั้งเท่ากับเราต้องเสียเวลา และอาจจะทำให้เราแพ้ไปได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเกมเนี่ยโคตรสนุกแต่ข้อเสียของเกมเนี่ยก็อาจจะมีนะครับ ก็คือโฆษณาเนี่ยมันจะขึ้นมากวนใจเราบ่อยๆ ก็แนะนำให้ทุกคนไปลองเล่นกันนะครับผม Happy Diner Story บอกเลยว่าติดงอมแงมแน่นอน ผมเล่นอยู่ทุกวันเกมเนี้ยเล่นทุกคืนก่อนนอน ผมเชื่อว่ายังไงคุณก็ติดเหมือนผม